สวัสดีค่ะ จับละ
วันนี้วันนี้ทำอะไรกิน
น้ำยากะทิปลาค่ะ
ทำจากกะทิปลาเหรอ
ค่ะ กับขนมจีน
อ๋อ อาหาร อาหาร รอบบ่าย
รอบบ่ายตอนตอนบ่ายๆก็มีปลาทูนะคะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็พริกแกงเผ็ด
อ๋อวันนี้เราทำ น้ำยาปลาทูเหรอ
เนี่ยปลาทู
ไหนอ่ะ นี่ใช่ไหม แล้วแล้วคนภาคกลางได้ยินใช้อะไรนะ
ใช้ปลาช่อนนา
ปลาช่อนนา
ปลาช่อนส่วนใหญ่ของคนภาคกลางอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นปากใต้แถบคนทะเลนี่ก็ใช้ปลาทู
เขาใช้ปลาทู ปลาทู
มีปลาอื่นไหม
ถ้าเป็นของภาคกลางมีปลานิลปลาอะไรอย่างเงี้ยปลานิลปลาช่อน
น้าสาวอะไร
กะปิใส่กะปิด้วย
กะปิอันนี้นี่ในครกแล้วใช่ไหม
มีครบ
ใส่กะปิทำไมอ่ะ
ก็กับพริกแกงไง
อ๋อที่มันหอมใช่ไหม
ก็ไม่ใส่กะปิจะหอมไหม
นี่กะปิของแม่ปะ
กะปิที่ใต้ที่ซื้อมาจากใต้
อ่ากะปิจาก
ที่บ้าน
สุราษฎร์เหรอ
ชุมพร
กะปิชุมพรนะ
ก็พริกแกง
แล้วนี้เราก็ใส่พริกแกงลงไปพริกแกงเป็นพริกแกงปักใต้นะครับ
แล้วก็โขลกเลย
อ่าแล้วก็โขลกนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับคนอยู่คอนโดก็ทำอะไรรับประทานกันแบบ ง่ายๆไม่เอาอะไรรองเหรอจะลงข้างล่างชาวบ้านเฮ้ยทำไมครกมันแตกแล้วอ่ะ ซื้อใหม่อ่ะ
ใส่
นี่มา โอเค เราก็จะเริ่มโขกโป๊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 กนะครับ น่านะเสียงนุ่มเลยนะ แล้วพี่ซื้อโคกใหม่แล้วนะ
โขลก
แต่ว่าลูกชายมันดีจังเลย
ไปเลยค่ะเป็นในหม้อ
ใส่นะคนป่ะ
คนไปทีเดียว
โอ้เข้มข้นน่าดูเลยเนี่ย
ที่เขาขายเนื้อ
เยอะจังเลย
ที่เขาขายเนื้อปลาหน่อย
อ๋อ
<laughs> น้ำเยอะเนื้อปลาหน่อยนี่เนี่ยเนื้อปลาเยอะเลยแต่เราอยากกิน
อืมอืม อืม
อยากกิน
เริ่มน้ำกะทิเริ่มเปลี่ยนสี ออกออกขมิ้นเนาะขมิ้นออกเหลืองเขียว นี่แหละครับ สมัยก่อนปู่ย่าตายายก็ทำให้เรากินเป็นตัวอย่างแล้วก็ร่ำเรียนต่อๆกันมานะ นี่ อากาศเย็นๆแบบช่วงนี้ก็กินร้อนๆแบบนี้ก็โอเคเนาะ ใส่ราดขนมจีนแล้วก็มี ถั่วงอก
ถั่วงอก
และถั่ว ผักกาดดอง อาพริกก็อยู่ด้านในถ้าใครอยากกินเผ็ดก็ สามารถจะ
ได้
พริกได้ นะใส่พริกเพิ่มเติมได้ให้ลองชิมกันดูอ่ะ ต้องให้คนทำแล้วก็คนชิมด้วย นะ รสชาติเป็นไง
รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะเผ็ดพอดีไม่เผ็ดมาก
ถ้าถ้าคนกรุงเทพกินจะเผ็ดไปปะ ลองชิมดูยัง ไหนลอง
ถ้าคนกรุงเทพกินอะ
เออ
บางคนอาจจะชอบเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่บางคนเขาก็กินได้ถึงไม่ถึงกับเผ็ดมาก
อ๋อ อ๋อ โอเคเนาะถือว่าทำกินเองในบ้านนะใครอยาก ได้ทำกินแบบนี้ก็ดูไปก็ทำก็ไม่ยาก แบบ อาหาร คือ นะครับทำเอง โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกินต่อ